สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่อง 9noi นะครับ ตอนนี้เราอยู่กันในเกม Monster Hunter Generation Ultimate EP ที่ 53 แล้วนะครับ มาสำหรับ EP นี้เราก็จะมาล่ามอนกันต่อนะครับ ต่อจาก EP ที่แล้วที่เราล่าตัวตั๊กแตนทองจบไปนะครับ ก็มาดูกันเลยนะ เดี๋ยวกินข้าวกันก่อนนิดนึงนะครับผม เอาอะไรดี ไม่ค่อยมี skill น่าใช้เลยนะครับ ก็เอาเป็น เอาอะไรดี Booster ไหมเอา Booster กันนะครับ ง่ายๆ เป็น skill buff นะครับ Booster เนี่ยมันจะได้พลังโจมตี เพิ่มขึ้นนะครับ ช่วง 10 นาทีแรกทำให้เราล่ามอนได้ ไว ก็เป็น skill ที่ใช้ประจำนะครับ โอเคก็ วันนี้ก็จะมา ล่า ปลาขาวกันนะครับ วันนี้มีใจอยากล่าปลาขาวนิดนึง ก็ อยู่กับ พี่เลนะครับ เหมือนเดิม สองคนนะ ในการล่าปลาขาวนะครับนี่นะ ก็จะรีดขาวนะครับผม ชุดเซตที่ ใช้ก็เป็นของ ตั๊กแตนทองทั้งเซตนะครับ แล้วก็เป็นชุดที่ transmog มาแล้วนะ เป็นชุดฟิวชั่นนะครับ transmog คู่กับชุด อาบน้ำของภาค 3RD นะครับ นี่นะ skill ก็จะประมาณนี้นะ มี sharpness +2 Razor Sharp นะครับผม มียืดคมนะ ยืดคมบวก2เข้าไป แล้วก็คมลดช้าลงนะครับ ก็มี skill Critical Eye +1แล้วก็มี chain คีนะครับ แล้วก็มีรับดาบเดียว ประมาณนี้นะ ส่วน Secret Art กับ Tailman Boost อันนี้เป็น skill ของชุดเซต ตั๊กแตนทองของมันนะครับ Secret Art เนี่ยมันจะบวก skill ทุกอย่าง เพิ่มขึ้นอย่างละ2นะครับ ส่วน Tailman Boost ก็จะ เพิ่ม skill คูณ2ใน skill สร้อยนะครับ ถ้าสร้อยเราใส่สร้อย อะไรไว้มันก็จะเพิ่ม skill ให้คูณ2เลยนะ เป็น skill ที่ดีนะครับ โอเคมาเจอกับฟาตาริขาวนิดนึงนะ เราเล่นเป็นดาบคู่สายเลี้ยวเหมือนเดิมนะครับ ตาม step มิโฮะ สายกาว พกความกาวมาเต็มระบบสำหรับ EP นี้ ก็ ตัวนี้เป็นตัวที่ค่อนข้างแข็งมากนะครับผม แล้วก็ตีแรง ถ้าเราอยู่ตรงแถวแถวข้างหน้ามันเนี่ย มันจะเดินไถไปเรื่อยๆนะ มันจะ ค่อนข้างจะ ลดเลือดเราเยอะนะ เวลาเราโดนแบบสะกิดเล็กๆน้อยๆเลือดมันก็จะหายไปเยอะนะครับเลือดเรา คือ hitbox การโจมตีของ monster ตัวนี้ค่อนข้างจะ น่ารำคาญนะครับ แนะนำให้อยู่ตรงช่วงขาหลังนี่นะ อยู่ตรงข้างหลังมันครับ เห็นไหม มันจะเดินไถแบบนี้แหละ hitbox มันค่อนข้างจะน่ารำคาญนิดนึงนะครับผม มันจะกว้างกว่าปกตินะ เลยทำให้เราจะโดนสกิดได้ง่ายนะครับ เลือดเราจะ หายไปเยอะนะ เลือดเราจะโดนลดเยอะนะ ถ้าอยู่ตรงแถวแถวข้างหน้ามัน ก็มีท่านี้นะ ท่านี้เป็นท่าที่แรงมากนะครับ เป็น ท่าปล่อยสายฟ้า รอบ area นะครับ ทั่ว map เลยนะ แนะนำให้ปาฟาแคตเตอร์กลับที่พักนะครับผม ถ้าเจอท่านี้นะ ถ้ามันบินขึ้นสูงๆนะ แล้วปล่อยท่านี้ลงมา แต่ก็สามารถที่จะหลบได้นะ เหมือน เมื่อกี้นะครับผม มี trick ง่ายๆก็คือการวิ่งเข้าขอบ map นะ เพราะว่า skill มันออกนอก map ไม่ได้อยู่แล้วนะครับ เราวิ่งเข้าขอบ map เพื่อให้ หลบ การโจมตีของมัน หลบสายฟ้าของมันได้ง่ายนะครับ ถ้าเราอยู่กลาง map มันจะมารอบทิศทางนะ มันจะปล่อยรอบ area นะครับผม มันเสี่ยงตายมากกว่า ก็มาอีกแล้วนะ เห็นไหม เนี่ยเราพยายามวิ่งอยู่ขอบ map นะครับผม เนี่ยเห็นไหม ไม่โดนนะ ถ้าสายฟ้ามันลงหาตัวเราลงพื้น หาตัวเราเราก็แค่กด R sprint ออกมานะครับ เนี่ยอยู่ชิดๆขอบ map ไว้ รอดนะครับ ไม่ตาย ยังไงก็รอดนะ ตรงเนี้ยตรง ตัวของฟ้าขาวเนี่ย ตรงส่วนหางมันจะแข็งมากนะครับ ตีไม่เข้านะ เราจะตีเข้าเฉพาะตรงช่วง ขานะครับ ขาหลังตีเข้าอยู่ แล้วก็ ตรงส่วน ข้างหน้ามันเนี่ยจะตีเข้าเยอะเลยนะครับ ตรงช่วงอกมันเนี่ย ช่วงอกช่วงหัวมัน ตีเข้าหมดนะ ยกเว้นตรงหางนะครับ หางมันจะแข็งมาก แล้วตอนที่มันโกรธมันก็จะเพิ่มความแข็งเข้าไปอีกนะครับ ตัวเนี้ย เรียกได้ว่าตีไม่ค่อยเข้านะ ตอนช่วงตอนโกรธ โอเค ก็ ตอนนี้สวยนะครับ ล่วงกลางอากาศ เจอปืนยิงล่วง นี่นะ เวลามันโกรธ เห็นไหมมันหน้าอกมันจะเป็น พลังสายฟ้าเข้ามานะครับ เห็นไหมกระพริบกระพริบอยู่สีแดง ตอนนี้มันโกรธอยู่นะ มันจะตี ไม่ค่อยเข้านะครับ ดาบเราขนาดคมม่วงนะ มันจะเพิ่มความแข็ง ให้ตัวมันเข้าไปอีกนะ ก็เราจะใช้เป็นแอเรียลนะ สไตล์แอเรียลเพื่อที่ เราจะมา ทำ damage เพิ่มเติมนะครับ ทำให้เราแบบ ตีเข้า นิดนึงนะ combo aerial นี้นะ ถ้าตีปกติมันไม่ค่อยเข้านะครับ เราก็จะใช้ในการโดดฟันเอานะ ดาบเด้งรัวๆเลย เห็นไหม แข็งมากนะครับ พยายามเล่นอยู่ข้างหลังมันนะ ช่วงขาหลังมันเนี่ยปลอดภัยสุดแล้วนะครับ อยู่ชิดๆตัวมัน จะมีท่าเดียวที่เราต้องระวังก็คือท่าปล่อยสายฟ้ารอบตัวนะ เพราะว่าท่านั้นมัน โดนข้างหลังด้วยนะครับ ท่าปล่อยสายฟ้ารอบตัว ท่าอื่นส่วนใหญ่มันจะเป็นท่าปล่อยออกข้างหน้านะครับ เพราะฉะนั้นเราเล่นอยู่ขาหลังเราปลอดภัยสุดแล้วนะ เห็นไหมนี่นะ เนี่ยเราวิ่งอยู่ขอบ map แบบนี้แล้วเราก็มองเข้าไปใน map นะ ว่าสายฟ้ามันจะลงจุดไหนเห็นไหม เราก็สามารถที่จะหลบได้นะ ง่ายๆนะครับ แต่มันไม่ง่ายตรงที่ตัวมันแข็งนี่แหละ ตีลำบากนะ สายดาบอย่างเรา ดูดิ เด้งเยอะมากนะครับ แต่ก็ยังได้อยู่ พอได้อยู่นิดหน่อย รัวๆแบบเนี้ย เนี่ยถ้าปล่อยสายฟ้าท่านี้แหละรอบตัวเราต้องระวังนะครับ เพราะว่ามันปล่อยรอบตัวมันมาทางข้างหลังมันจะโดนเราด้วย ท่านี้ท่าเดียวที่เราต้องระวัง ท่าอื่นไม่ค่อยเท่าไหร่นะ ลองขี่ดูสิสักหนึ่งรอบ โอ้โหมันดิ้นแรงมากนะครับ รู้สึกว่าดิ้นแรงจัดเลยอะตัวเนี้ย สับก่อนนิดนึงนะ งูแล้วตะโกนมา หูดิ้นต่อด้วยนะครับ เหมือนจะไม่ได้ ดิ้นแรงเกินนะครับ โอเคก็ไม่เป็นไรนะ ถือว่าเป็นตัวที่ขี่ยาก นิดหน่อย เกือบได้แล้วนะเมื่อกี้แต่มันดิ้นออกนะครับดิ้นเยอะมากนะครับ เสียจังหวะไปไม่เป็นไร เราฟันปกติ ไปเรื่อยๆทำ damage นะ ขนาดโดดฟันก็ยังไม่ค่อยเข้านะครับ แข็งสุดๆเลยตัวเนี้ย โอ้แรงแรงแรง เนี่ยอยู่ข้างหน้ามันจะไถเราไปเรื่อยๆ แล้วช็อตนี้โดนดึงครับผมสวย ทำ damage ไปก่อนนิดนึง ฟันฟรีช็อตเนี้ย ยาวๆลำระบำชาวเกาะ ตามสไตล์มิโฮะ ฟันยาวๆช็อตนี้ โอ้โหโดนทับนิดหน่อยสะกิดเนี่ยมันจะสะกิดน่ารำคาญมากนะครับเห็นไหม เดินไถไปเรื่อยแล้วแบบสะกิดเราเลือดเราจะลดเรื่อยๆเนี่ยนะ hitbox มันกว้างนะกว่าปกติ hitbox มันน่าเกลียดเกินนะ เราอยู่ตรงช่วงนี้แหละข้างๆตรงขาหลังมัน safe สุดแล้วนะสายดาบนะ สะกิดรัวๆ รับดาบไปก่อนเลยละกันต่อหน้าต่อตา เรารับดาบเร็วนะครับ ยาวๆ ชุด สายดาบของ มิโฮตอนนี้ยังไม่สมบูรณ์นะ ไม่สมบูรณ์ 100% เซตเนี่ยเป็นเซตที่ เอามาใช้เริ่มต้นก่อนได้นะครับเซตของ ตัวตั๊กแตนทองเนี่ยสายดาบนะเฉพาะสายดาบนะครับผม เราขึ้น G rank มาแล้วเราต้องฟาร์มเอามาใช้ก่อนนะชั่วคราว มันจะมีอีกเซตหนึ่งนะเป็น ชุดเซตอีกเซตหนึ่งที่สมบูรณ์กว่านี้นะครับผม ที่มันให้ skill ได้มากกว่านี้ ก็เป็นชุดเซตของ ตัวของ ดิวิโจ เป็น ชุดเซต ระดับ XR นะครับผม เราต้องไปปลดชุด XR ก่อนนะเราถึงจะ ครับชุด XR มาใช้ได้นะ เราจะใช้ชุด XR ดิวิโจเนี่ย mix กับชุด ภูฟ้านะครับผม มันจะได้ skill ที่มากกว่านี้นะ มากกว่าชุดเซตที่มิโฮใช้ในตอนนี้ หลักๆมันจะดัน Critical Eye ได้เต็มนะครับผมถ้าเราไปใส่ชุด ของ ภูฟ้าแล้วก็ดิวิโจ Critical Eye เราจะได้บวก3นะ และ skill อื่นเราก็จะได้ครบนะครับผม Sharpness ก็บวก2เหมือนกันแล้วก็มี Razor Sharp เหมือนกันนะครับผม แต่ชุดตั๊กแตนตอนนี้มิโฮมี ได้แค่นี้นะมันดัน Critical Eye ได้แค่บวก1นะ เต็มที่แล้วนะครับผม ก็แนะนำนะถ้าจะ เล่น สายตีใกล้ ชุด ที่ดีที่สุดก็น่าจะเป็นชุดของชุดนั้นแหละ ชุดของปูฟ้ากับดิวิโจนะครับผมชุดมิก แล้วเรียบร้อย ก็ตายแบบ ไวนะรู้สึกว่ามันไวมาก เลือดมันอาจจะน้อยหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับผม โอเคก็ ถือว่าจบไปได้ดีนะสำหรับปาร์ตี้ลิสต์ข่าวนะครับผม เอาไว้ถ้ามีเวลาว่างเดี๋ยวค่อยมาฟาร์มตัวนี้กันใหม่นะ ค่อนข้างจะฟาร์มสนุกนะครับ ตัวนี้นะ เล่นสนุกมาก ตีมันจัดเลย แต่อย่างเดียวที่ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่คือมันแข็งนะครับผม ตัวมันแข็งมาก ก็ประมาณนี้นะ ค่อนข้างจะสนุกนะครับผม ตีมันจัดเลย เดี๋ยว EP หน้านะ ไปฟาร์มตัวอะไรกันต่อ ไปล่าตัวอะไรกันต่อ ก็อย่าลืมติดตามรับชมด้วยนะครับผม คร่าวๆก็จะประมาณนี้สำหรับการสู้กับปลาขาวนะ ของได้เยอะมากเลยนะครับผม ประมาณนี้ เดี๋ยวดูเวลาเร็วมากนะ รู้สึกว่าเร็วมากเลย 12 นาทีนะครับ ถือว่าเร็วสุดๆเลยอะสำหรับมังกรโบราณ โอเคก็ประมาณนี้นะครับผม ถ้าชอบก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์นะ และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องเราด้วยนะครับสำหรับ EP นี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ